สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องเกษตรอินทรีย์มาพร้อมกับการปลูกหอมแขกนะครับหรือหอมแดงก็ได้นะครับได้กินนานๆแค่ สิบเก้า วันถึง ยี่สิบ วันก็ได้ รับประทานแล้วนำไปประกอบอาหารรับประทานได้เลยนะครับนี่คือการทำใส่น้ำนะครับเราปลูกใส่น้ำแบบนี้ แล้วก็ตัดแต่เราก็นำไปรับประทานแล้วก็นำมาปลูกต่อได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการทำนะครับเตรียมกระมังหรือภาชนะกระถางถุงนะครับแล้วก็เตรียมดินดินปลูกนะครับดินปลูกที่โปร่งหน่อยนะครับ ที่เราผสมเรียบร้อยนะครับถ้ากระมังก็เจาะรู เจาะรูให้ระบายน้ำได้ดีแล้วก็นำดินลงเลยนะครับ ต่อไปก็นำ ต้นหอมที่เราตัดนะครับที่เราตัดไปรับประทาน ครั้งก่อนนะครับแล้วก็นำมาปลูกเลยนะครับก็ไม่ห่างเกินไปนะครับประมาณห้าเซนติเมตรนะครับก็ปลูกไปเลย แบบนี้เลยนะครับ การรดน้ำนะครับเราก็รดเบาๆก่อนท่านผู้ชมครับแล้วก็ไว้ในที่อำไรนะครับให้เขาออก ออกยอดนะครับพอจะได้รับแสงรับแสงแดดได้แข็งแรงได้ดีก็จะดีกว่านะครับหรือใครจะไว้กลางแจ้งก็ได้นะครับเสร็จก็ฉีดพ่นนะครับเบาๆท่านผู้ชมครับ สูตรนี้นะครับเราไม่ใส่ปุ๋ยเลยก็ได้นะครับเพราะว่าดินของเรานะครับเราผสมดินแล้วนะครับดินปลูกเราผสมได้ดีแล้วนะครับ เราไม่ใส่ดินเราใส่ดินที่ผสมทุกส่วนเข้ากันแล้วเราไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้ สิบวันผ่านไปเห็นไหมครับต้นของเขาจะอวบงามแบบนี้เลยนะครับนำไปรับประทานได้แล้วแค่นี้ก็ได้นะครับ ใครอยากรับประทานนะครับในช่วงแบบนี้ก็ได้เลยนะครับสิบวันผ่านไปเห็นไหมครับ เวลาผ่านไปนะครับเราก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ต้นอวบอ้วนไปรากเขาหากินได้ดีนะครับเห็นไหมครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ วันนะครับยังไม่ได้รดน้ำเห็นไหมครับท่านผู้ชมเราก็ตัดเลยนะครับถ้าใครอยากนำไปประกอบอาหารไปรับประทานสดๆก็ปลอดภัยปลอดสารพิษทำตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเรานะครับเราสามารถนำไปประกอบอาหารประกอบ อาหารที่เราต้องการได้ทุกอย่างแล้วก็ปลอดสารพิษปลอดภัยด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาปลูกหอมแดงหอมแขกนะครับแล้วก็ ระยะเวลาไม่นานเลยก็ได้รับประทานท่านผู้ชมตามตามนะครับจะได้รับประทาน ผักที่ปลอดสารพิษนะครับ ทุกวันนี้มีสารพิษมากมายนะครับ ถ้าเราปลูกเองเราก็สามารถปลอดภัยและก็สามไม่กังวลเรื่องสารพิษอีกต่อไปท่านผู้ชมครับ นี่คือผลงานนะครับ ใครใครอยากทำก็ทำตามได้เลยวันนี้นะครับ ต้องลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ